สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้ คลิปนี้มาทำแพทเทิร์นชุดเดรสเด็กกันนะคะ ซึ่งจะเป็นเด็กอายุ 10 ขวบ เป็นเสื้อคอกลม แขนกุด ผ่าด้านหลังติดกระดุม1เม็ด ชายเรสจะมีรูดระบายนะคะ มีวิธีการทำที่ไม่ยากไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ริมทางด้านฝามือให้วัดเข้า1ไม้บรรทัดค่ะ ด้านบนก็วัดลงนะคะ1ไม้บรรทัด แล้วก็ให้วัดเป็นความยาว55เซนติเมตร ความกว้างของตัวเสื้อ ชิ้นหน้าชิ้นหลังจะเท่ากันนะคะ ความกว้าง19เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ ตีเส้นเป็นกรอบก่อนค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางคอหน้า ให้วัดลง 7.75 เป็นคอลึกค่ะ ขยายเส้นข้างคอ 7 เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะ ตะเข็บไหล่ 7.5 แล้วก็วัดลง 2 เซนติเมตร ตีเส้นตะเข็บไหล่ให้ได้ 7.5 แล้วก็จากเส้นนี้นะคะจะเป็นแนวรักแร้ให้วัดลงมา 16.5 ตีเส้นเป็นแนวนอนเป็นเส้นอกค่ะ จากเส้นตะเข็บไหล่ตีเส้นขนานมาที่เส้นอก เส้นนี้ให้แบ่งเป็น3ส่วนค่ะ ส่วนแรกวัดเข้า 0.75 ไม่ถึง1เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหน้าค่ะ ผ่านจุด 0.75 แล้วก็ในส่วนของชายกระโปรง ตีเป็นความบานนะคะ 7-8 เซนติเมตรจากจุดนี้นะคะ แล้วก็จากเส้นรักแร้ ตีเส้นลงมานะคะ ให้ได้ 38 เซนติเมตร จะเหลืออยู่ประมาณ1เซนติเมตร แล้วก็โค้งแนวชายชุดเดรสค่ะ ชิ้นหน้าเมื่อทำเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางหน้า เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วางเป็นสันทบค่ะ เผื่อเย็บโดยรอบ แล้วก็ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังจะทำต่อจากชิ้นหน้าเลยนะคะ จะทำชิ้นหลังอยู่ในแผ่นเดียวกันค่ะ จากจุดนี้ก็วัดลง 2.5 จะเป็นคอลึกหลังค่ะ แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ แล้วก็จะเป็นจุดผ่านะคะ ให้วัดลงมา7เซนติเมตร ซึ่งจะผ่าคอหลังนะคะ แล้วก็ติดกระดุม1เม็ด ตะเข็บไหล่ก็เหมือนชิ้นหน้า จะต่างกันที่แขนหลังนิดหนึ่งนะคะ แขนหลัง จะไม่วัดเข้านะคะ ก็จะโค้ง จะอยู่ในเส้นเดิมค่ะ ในส่วนอื่นๆก็จะเหมือนกันค่ะ ชิ้นหลังเวลาตัดผ้าก็ตัดผ้าเป็นสันทบเหมือนกันค่ะ วิธีเย็บชุดเดรสชุดนี้นะคะ คอหน้าคอหลังแล้วก็รอบแขนใช้วิธีการกุ้นค่ะ ในส่วนของการผ่าหลัง ก็กุ้นผ่าหลังแล้วก็ติดกระดุม1เม็ดค่ะ ในส่วนของชิ้นระบาย วิธีตัดระบายนะคะ ก็ตัดจากผ้าได้เลยค่ะ วางผ้าเป็นสันทบ ความยาว 100 เซนติเมตร เมื่อคลี่ออกมาก็จะได้ 200 เซนติเมตร ความกว้าง 20 เซนติเมตร แล้วก็นำไปเย็บรูด แล้วก็นำมาต่อที่ชายชุดเดรสค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ